พบกับเจษฎาคลิปแอนเกมครับในช่วงแอบถ่าย TIME นะครับไอ้เหี้ย กูจะคิดโปรเจกต์นี้ไปทำไมนี่ฮะซูมไอ้เหี้ยทดสอบกล้องไปในตัวแม่งอย่างลายเลย <laughs> อันนั้นเป็นเพื่อนห้องผมเองนะครับ ใช่ปะวะเอ้าไม่ใช่เหรอเอ้ยเออใช่เพื่อนห้องผมนี่แหละ อันนี้ฮะก็คือรถที่เพื่อนผู้หญิงห้องผมอยู่กัน ส่วนผมก็อยู่ห้องเนี้ยกับผู้ชายกับผู้ชายผู้ชายแล้วก็ผู้ชายนะฮะเนี่ยฮะแล้วแอบถ่าย TIME ต่อไป <laughs> โอเค กูจะเอาลงคลิปดีไหมเนี่ย ไอ ตอนนี้เราสงสัยให้มาอยู่กันที่ไหนเพิ่งเข้าค่ายเสร็จมาก็ตอนนี้เป็นเวลา กี่ทุ่มแล้ววะ สามทุ่มยี่สิบ เนาะ สามทุ่มยี่สิบ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วเพิ่งถึงนี่เองมอเตอร์เวย์ จะหาเหยื่อห้องเราต่อคนไหนดีอ่ะนั่นเนี่ยเจอแล้วนั่นเนี่ยฮะเราซูมใกล้ๆอันนี้ก็เพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ย นั่นนะฮะกำลัง ขึ้นไปยัง <laughs> แล้วกูจะถ่ายทำไมวะเนี่ยโดนเพื่อนตบแน่เลย เดี๋ยวนะฮะก็ ปั๊มปตท.เนี่ยครับภายในอากาศภายในปั๊ม ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะก็ถ้าน่าจะได้ยินเสียงกันนะเสียงเพลงบนรถเนี่ย ก็แต่ละคันก็มี5คันก็โดนจับแยกกันไปหมด <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วไวจังนะยังไม่ถึงไหนเลยตั้ง3ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน คิดถึงแย่เลยอินเทอร์เน็ตก็ บอกตรงนะครับมี Wi-Fi แต่มันใช้มันอืดมากเลยนะ รอเวลาไปตอนนี้ก็บางคนก็อยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะโอเคนู่น ครับพวกพี่เขากำลังกลับเหมือนกัน
อะไร กินข้าวเย็นอยู่เนี่ย กินไหมนะ 50 บาทผมไม่ได้
สุดยอดเลยบางทีผมก็อยากเอ้ยนั่นเนี่ยเหยื่ออีกแล้ว
โอ้โห อร่อยนะ50 บาทหนูอร่อยกว่าอีก
นะฮะโอเคแวบ ก็เนี่ยแหละฮะมัน รอเวลานะคนไปซื้อนั่นซื้อนี่ด้วยนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะจริงๆผมก็อยากซื้อนะแต่ ตังค์เหลือ8 บาทจะไปซื้ออะไร <laughs> แบบโล่งมากเลยกระเป๋ากางเกงนี่แบบไม่มีแบงค์แล้วมีแต่เหรียญบาท <laughs> เหรียญบาทแต่ก็ไม่ใช่เหรียญ5 <laughs> อยากร้องไห้อะ หายไป100ฟรีๆ ดูนะฮะ เอ๊ะใครละนั่นนะฮะ อ่ะนั่นไงเราต้องแอบถ่ายอย่างล้ำลึก นั่นไงนั่นก็เหยื่ออีกคนนึงแล้ว คงไม่นับเป็นซีรีส์แล้วกันคิดว่าเป็นตอนพิเศษก็แล้วกัน เออ อันนี้ก็เพื่อนอันนี้ก็น้องเหมือนกัน ฮ่าฮ่า ใครวะนะอ๋ออันนี้ก็น้องเองครับ ตอนนี้ก็ไม่รีบครับนู่นนะครับตีสองตีสาม <laughs> ถึงบ้านง่วงกันพอดี นั่น อีกแล้ว นั่นนะฮะโอ้โหคราวนี้มาสามไอ้เหี้ย โดนเสียวโดนจับได้จังเลยเนี่ย นะฮะตรงนั้นเขาก็เซลฟี่กัน โอ้โหถ่ายภาพมุมนี้นี่มันช่างโอเคจริงๆฮ่าฮ่า ตายแล้ว อันนั้นนั่นไปไหนกันล่ะนั่นน่ะ เอาละนู่นนะรถ10 ล้อกำลังเข้ามาแวะปั๊ม ก็บอกว่าตรงนี้นะครับว่าที่เนี่ยก็ตอนนี้แวะอยู่ที่ปั๊มของมอเตอร์เวย์สาย9อะเลย ต่างระดับธัญบุรีมานะฮะก็ เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ และแน่นอนครับคลิปนี้ก็จะลง YouTube อย่างแน่นอน 100% มั้งนะ เดี๋ยวก็รู้กันนะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ลงแล้วนะ ปั๊มนี้เป็นปั๊มปตท.ครับเอ๊ะบางคนก็ถามว่า ทำไมถึงมีปั๊มอยู่กลางมอเตอร์เวย์ได้ก็ เขาน่าจะเป็นสัมปทานนะฮะก็สามารถทำทางเข้าออกมาได้นะ ก็ลองคิดสภาพดูว่าถ้าไม่มีปั๊มหรืออะไรที่คอยอำนวยความสะดวก พวกคนแบบเนี้ยที่อยู่มอเตอร์เวย์ก็แย่เลยฮะมอเตอร์เวย์สายหนึ่งก็60 โลอ่ะ นั่นต้องซูม มาเป็นขบวนการเลย ซูมกลับ ซูมกลับ แล้วคนเริ่มน้อยแล้วครับตอนนี้ โอเคครับคนเริ่มน้อยแล้วยังไม่น่ามีอะไรมากมายเอ้ยใครวิ่งมาวะนะ โอเค โอเคฮะคนเริ่มน้อยแล้วนั่นก็ครูของผมของโรงเรียนผมเองนะกำลังเดินมาอย่างโอเค เดี๋ยวเรามาดูซูมคันนั้นนะฮะบางคนก็จะไม่เห็นกันนะฮะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมสามารถมองได้จากระยะไกล มันเป็น หนังมินเนี่ยน นะฮะมันเป็นหนังมินเนี่ยน โอเคก็เปิดตามภาษาชีวิตผู้หญิง เพราะว่าคันนั้นอะผู้หญิงทั้งคันนะฮะคันที่เพื่อนผู้หญิงผมนั่ง เขาจัดแบบโอเคมาก เอาละ แล้วก็ ไหนๆก็แอบถ่ายแล้วก็เอาเป็นคลิปเลยแล้วกันเนี่ยฮะ บรรยากาศห้องผมนี่ครับบรรยากาศห้องผมไม่ใช่ห้องผมคันของผมส่วนห้องผมก็จะอยู่ข้างล่างนี่ มีพี่เบียร์ด้วยได้ออกแอบถ่ายแน่ๆ โอเค ก็จบไปด้วยกับบรรยากาศภาพนี้ก็แล้วกัน นะ ปั๊ม จะออกละ โอเค โอเค งั้นก็ขอจบคลิปอันนี้ไว้ก่อนแหมมาคราวนี้ได้คลิปเยอะๆมากมายเชีย bye bye เจอกันป้ายหน้าครับสวัสดีครับ แร่
ประจำที่ครับ